สวัสดีครับ ผมนายภักดี เกษะโกมล ผมเป็นผู้พิการแขนขวาอ่อนแรง เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2567 ผมได้ทำหีบศพ เพื่อนำไปบริจาคให้แก่ผู้ยากไร้ ถวายให้แก่ท่านพระครูสมุห์เกรียงศักดิ์ เจ้าอาวาสวัดพญาไม้ อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี จำนวน 1 โลงศพ ในการทำหีบศพเพื่อนำไปบริจาคให้แก่ผู้ยากไร้ในครั้งนี้ ผมยังมีอีกหนึ่งจุดประสงค์ คือผมอยากจะขอเป็นแรงและกำลังใจ ให้พี่น้องผู้พิการได้ต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินชีวิต ขอให้พี่น้องผู้พิการทุกท่าน ประสบผลสำเร็จ ขอบคุณครับ ครับ เราจะมาดูอุปกรณ์และไม้ที่เราจะนำมาทำหีบศพเพื่อไปบริจาคให้กับผู้ยากไร้ในครั้งนี้ เราจะใช้ไม้อัดสำหรับทำ Furniture ซึ่งเป็นไม้อัดเกรด A ความหนา 1.5 เซนหรือ 15 มิล ขนาดของตัวความกว้างของหีบศพ จะเป็นขนาด 50 เซนคูณ 50 เซนทั้ง 4 ด้าน ส่วนความยาวของตัวโลงจะเป็นขนาด 50 เซนคูณ 190 เซนครับ เรามาดูวิธีการตัดและการทำงานของผมกันครับ เราจะมาดูอุปกรณ์สำหรับทำงานไม้ในครั้งนี้ ชิ้นแรกจะเป็น แท็กซอ DIY ที่ใช้สำหรับตัด ไม้อัดแผ่นใหญ่ๆให้เป็นแผ่นเล็ก ต่อมาจะเป็นเลื่อย 45 องศา ของสแตนเล่ เลื่อยวงเดือนของสแตนเล่ สว่านของมากิต้า ค้อน ตะปู คีม ไม้ฉากจับชิ้นงาน กาว TOA สำหรับ ทำงาน Furniture สีฮีโร่ 2 in 1 เป็นสีน้ำมัน สีขาวเงา แห้งไวไม่ต้องรองพื้น ลูกกลิ้งทาสี และที่ขาดไม่ได้ก็คือแมสกันฝุ่น ครับ เราไปดูวิธีการทำงานของผมได้เลยครับ ตอนแรกๆผมก็ยังไม่กล้า ใช้เครื่องมือ ด้วยความที่ เราเหลือแขนเดียว เรากลัวอันตรายที่จะเกิดขึ้น ผมก็ได้แต่ เปิดเปิดปิดปิดเครื่อง ฟังเสียง ดูทิศทาง ของใบเลื่อย ดูอันตรายที่จะเกิดขึ้น ศึกษาเทคนิคและวิธีการใช้จาก YouTube เพิ่มเติม เมื่อผมเริ่มมีความคุ้นเคยกับเสียง และการทำงานของตัวเลื่อย ผมก็เริ่ม มีความเข้าใจ แล้วก็เริ่มใช้เครื่องมืออย่างระมัดระวังเพื่อความปลอดภัยในการทำงาน ของตัวผมเอง ผมรู้สึกมั่นใจและปลอดภัยในการทำงาน เมื่อใช้สินค้าของสแตนเล่ ขอบคุณครับ